ครับ
ค่ะ KAMART นี้คุณอ๋องก็แนะนำคุณก็แนะนำสองคนเลยนะ
อ๋อครับผม
ชนแล้วลงเลยนะ
ครับ ก็คือมีชนแนวต้านที่เรามองไว้นะครับเจ็ดบาทเจ็ดสิบ
ค่ะ ค่ะ อ่า
แล้วก็มีแรงขายกำไรระยะสั้นออกมาบางส่วนนะครับ
ค่ะ
แต่เทรนด์โดยรวมเนี่ยถือว่าไม่ได้แย่เป็นเทรนด์ของการค่อยๆ
ค่ะ
sideway up ขึ้นมา เพียงแต่ว่าเครื่องมือทางเทคนิคมันร้อนแรงเกินไปนะครับ
ค่ะ
มันก็เลยต้องมีรอบของการ take ออกมาบ้างนะครับ
อืม ค่ะ
คือภาพรวมเนี่ยนะครับยังอยู่ในเทรนด์ขาขึ้นนะครับ
ค่ะ
เราให้มูลค่าพื้นฐานที่ สิบบาทหกสิบ นะครับสำหรับตัว KAMART
สิบบาทหกสิบพื้นฐานนะคะ
ครับผม แล้วก็ระยะสั้นเนี่ยเราควรย่อหลุดที่บริเวณ เจ็ดบาทนะครับ คือถ้าไปหลุดตรงนี้เนี่ยราคาหุ้นจะค่อยๆ sideway up ไปที่ เจ็ดบาทเจ็ดสิบ อีกรอบหนึ่ง
อืมไม่ควรหลุดเจ็ด
เบรกได้ก็บริเวณแปดบาทถึง แปดบาทสามสิบ นะครับผม
อืม ก็กรอบนี้นะรอบนี้
ครับผม
อ่ะ ห้ามหลุดเจ็ดบาทใช่ไหมคะ
ครับผม
อืมอืมอ่ะ ได้ค่ะอ่ะ
ครับ ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นตัวที่ได้ gap ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับ
ค่ะ
เอ่อ ถัดมาก็จะเป็นตัว ITD นะครับ
อ่า อันนี้สวย
ก็ค่อนข้างสวยนะครับ เบรกขึ้นมาแล้วนะครับ
อ่า
ที่ผมบอกไปว่าจริงๆแล้วตัวนี้น่าจะค่อยๆ sideway up ขึ้นมา แล้วก็น่าจะเป็นตัวรับเหมาตัวหลักที่ที่น่าจะ
ค่ะ
outperform กว่าตัวอื่นๆนะครับ
ค่ะ
ต้านถัดไปที่ แปดบาทสามสิบห้า นะครับ
ค่ะ
ครับ คือเบรกได้ตรงนี้เนี่ยจะสวยมากนะครับ
ค่ะ
เราจะลุ้น upside ที่ แปดบาทห้าสิบ จนถึง เก้าบาทได้เลย
อืม
นะครับ ตัวนี้คือถ้าเราตี trend line นะพี่มอนตียอดบริเวณ เก้าบาทยี่สิบห้า ตรงนั้นน่ะลงมานะครับจะเห็นว่าเป็นภาพของการเบรกที่สวยมากนะครับ
โอ้โหถึงนู่นเลยนะ เบรกไปถึงนู่นเลย
แล้วก็ ครับผม แล้วก็การที่เขายืนเหนือเส้นค่าเฉลี่ยทุกเส้นเนี่ย เป็น pattern ที่ค่อนข้างตั้งต้นนะครับ ในเทรนขาขึ้นใหญ่นะครับ ก็ลองดูนะครับ ตัวนี้ผมว่าค่อนข้างน่าสนใจเหมือนกันนะครับ เพราะว่าโปรเจกต์งานภาครัฐเนี่ยมีอยู่เยอะมากที่กำลังจะออกมาในช่วงถัดไปเนี่ยนะครับ
ค่ะ
โดยเฉพาะโครงการใหญ่ๆที่ต้องการ specialist นะครับ อย่างตัว ไอที
อืม
ดี หรือ ซี เค ครับผม
จ้า
ครับ ตัวนี้ก็คือคือเป็นภาพที่ follow up ต่อนะครับ
ค่ะ follow ต่อ
ตัวถัดมาที่น่าสนใจนะครับ จริงๆวันนี้ผมเลือก top pick ตัวหนึ่งนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ถ้าพี่ม่อนจำไม่ได้ผมเคยเชียร์ตัวนี้มาพักหนึ่งนะครับ นานแล้วแหละนะครับ
ค่ะ
ก็คือตัว BRR นะครับ
ฮะ
ตัวน้ำตาลบุรีรัมย์นะครับ
บี เออ เห็นคุณอนันต์เข้าไปบริษัทคุณมันก่อนนี่
เอ่อครับผม คือตัวนี้ออก
เก็บหมดหรือยังลูกค้ากรภัทรอ่ะ ตอน สิบเอ็ด บาทอ่ะ
เราออก initiate initiate ออกมานะครับ บริเวณราคาประมาณสักสิบสองบาทต้นๆพี่มอน
<laughs> อ๋อตามตรงนั้นใช่ไหม
เราให้แฟร์บริเวณ สิบสี่บาทแปดสิบ
สิบสี่บาทแปดสิบ ด้วยเหตุผลอะไรคะที่แนะนำอ่ะ
ครับผม คือตัวนี้เนี่ยคือประเด็นที่น่าสนใจคือเรื่องตัวธุรกิจพลังงานทางเลือก ไบโอแมส นะครับ
Biomass
ครับ ก็คือเอาตัวพวกกากอ้อยอะไรพวกนี้นะครับ มาทำตัวชีวมวลเนี่ยนะครับ ก็
อืม
กำลัง expand ต่อเนื่อง ก็กำไรจากโรงไฟฟ้าโรงที่สองที่จ่ายไฟเชิงพาณิชย์ได้เนี่ย จะเริ่มรับรู้เต็มไตรมาสตั้งแต่ quarter สามนะครับ
คิวสามนี่เหรอฮะ
ในแง่ earning คิว สาม นี้ครับเป็นต้นไป
อืม
ในแง่ earning momentum นี่ดีนะครับ แล้วก็เอ่อ คิว สี่ เอ่อไม่ใช่ครับ คิว สอง ของปีหน้านะครับ
ค่ะ
โรงที่สามนะครับ
ห้าเก้า
อีกประมาณ แปดถึงสิบ เมกะวัตต์เนี่ยจะเสร็จอีกเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นภาพอย่างนี้หมายถึงว่า
ค่ะ
earning momentum ตัว BRR เนี่ยจะโตต่อเนื่อง จากธุรกิจโรงไฟฟ้าเนี่ยนะครับทั้งปีเลย
ค่ะ อ่า
นะครับในปีหน้า แล้วก็สิ่งสำคัญก็คือเทรนด์ตัวราคาน้ำตาลนะครับอยากให้จับตาดูราคาน้ำตาลโลกเนี่ยขึ้นมาต่อเนื่องประมาณ
ค่ะ
ห้าถึงหก วันแล้ว
อ๋อเหรอ
จาก bottom สาเหตุที่เกิดขึ้นคือเรื่องตัว ภาวะสภาพอากาศที่เลวร้ายในบราซิลนะครับ
อ๋อ
มันทำให้ตัวการเก็บพืชผลผลิตนะครับของอ้อยในบราซิลเนี่ย
อืม
ตกต่ำนะครับ แล้วก็ปีหน้าเนี่ยเป็นปีแรกที่สำนักวิจัยน้ำตาลของโลกเนี่ยครับมีการคาดหมายว่า demand ของตัวน้ำตาลโลกเนี่ยจะสูงกว่า supply เป็นครั้งแรกในรอบ ห้า ปี ผลกระทบจากตัวบราซิลที่
ค่ะ
กำลังการผลิตน่าจะ drop ลงไปนะครับ
อืม
เทรนด์ตรงนี้คือจะดีทั้งสองส่วนเลยคือ recurring income กำลังเพิ่มสัดส่วนขึ้นมานะครับ ตัว business หลักอย่างตัวน้ำตาลเนี่ย มีเทรนด์ของการเจอ bottom นะครับ เทรนด์ตัวนี้ก็คือเป็นตัวที่ผมคิดว่า ค่อนข้างน่าสนใจในแง่ของตัวการลงทุนนะครับ คือ fair price ไว้ที่ สิบสี่บาทแปดสิบ นะครับ ก็รอดูแนวต้านแนวสั้น สิบสามบาทสามสิบ จนถึง สิบสี่ บาท นะครับ
ค่ะ
การย่อลงมาไม่ควรย่อหลุดนะครับ ก็คือการ break trend ขึ้นมา สิบสองจุดเจ็ด นะครับ ถ้าหลุดเนี่ยคนเล่นรอบก็ต้องหลบไปก่อนครับ
อืมไม่ควรหลุด สิบสองจุดเจ็ด นะคะที่เบรกขึ้นมาวันนี้ขึ้นบวก
ครับผม ครับแต่ว่าจริง trend trend หลักมันอยู่ประมาณ สิบสองจุดสี่ นะครับผม
เออ
เมื่อกี้พี่บอลพูดถึง DEMCO นะครับ
อ่ะเอาด้วยนะ
DEMCO ก็แฟนเราอยู่ประมาณ สิบหกบาทแปดสิบ นะครับจริงๆวันนี้มันมี
อ๋อสิบหกบาท
opp day พี่บอลแล้วก็
ใช่ใช่ข้อมูลเขาแจ้งมาหมดแล้ววันเนี้ย
ครับ
ที่พี่เห็นเนี่ย
ทุกคนน่าจะทราบแล้วแหละ ประเด็นสำคัญทุกคนอยากคุยมากก็คือเรื่องตัว Wind Energy เป็นยังไงนะครับ
ตามเรื่องวินนะ
ครับ
อืม
โดยหลักเนี่ย Wind Energy เนี่ยน่าจะเคลียร์กันแล้วล่ะนะครับ แล้วก็น่าจะเข้าตลาดได้ประมาณสัก
ค่ะ
quarter หนึ่งนะครับของปีหน้าอย่างช้า quarter สองนะครับ
คิว หนึ่ง ปีหน้า
ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่ดึงความเชื่อมั่นของตัวนักลงทุนโดยรวมเนี่ยขึ้นมา
ฮะ
เพราะว่าตัว DEMCO เนี่ย คนเหมือนกับลงทุนไม่สนใจ earning อ่ะ earning ออกมาค่อนข้างดีนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าเหมือนกังวลเรื่องประเด็นนี้มันจะเกิดนะครับ เพราะถ้าเกิดเป็น benefit สำหรับตัว DEMCO เยอะนะครับงั้นโดยรวมแล้วตัวนี้เนี่ยระยะสั้นเราดูที่แนวต้าน สองร้อย วันก่อน
ค่ะ
สิบสามบาทยี่สิบ นะครับ ดูตัวนี้ก่อนนะครับ เบรกได้เนี่ยบริเวณ สิบสี่ บาท สิบสี่บาทห้าสิบ
ตัวเดมโก้นะคะ
หวังได้ ครับผม ส่วนแนวรับนะครับ สิบสี่บาทห้าสิบ นะครับ เป็นจุดการตั้งรับครับ
สิบสี่บาทห้าสิบค่ะซิริยูค่ะกรกรภัทร
ครับ ครับ ตัวนี้ก็คือขึ้นมาได้ตามเป้านะครับ
อ่าเบรกสวยนะ
ขึ้นมาแล้วครับผมก็คือมองไปต่อที่
ทะลุทะลุมาเลย
เก้าศูนย์เจ็ด นะครับ แล้วก็ เก้าร้อยยี่สิบ นะครับ ถือ long ต่อนะครับทุกคน
พรุ่งนี้นะ
ครับ ถือ long ต่อครับ
นี่ถืออยู่เนี่ย
แล้วก็ครับ ถืออยู่ครับ แล้วก็จุดที่ไม่ควรย่อหลุดเหมือนเดิมนะครับ คือบริเวณ แปดเก้าสาม นะครับ
ไม่ควรหลุดแปดเก้าสาม
ครับ ถ้าหลุด แปดเก้าสาม เนี่ย คนที่เล่น long มาเนี่ยนะครับ ต้องล็อกทั้งหมดเลย แล้วก็คนที่เพิ่งมาเข้า long ก็ต้อง stop loss ไปก่อน กระชับความเสี่ยงนะครับ เล่น future ต้องมีจุดนะครับผม
อืมได้ได้ส่วนทองคำนี่ลงนะ
ทองคำก็ลงมา น่าจะใกล้ๆจุดที่เรามองแล้วแหละ ลงมาที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหนึ่ง เหรียญเมื่อวานนะครับ ก็เป็นจุดที่เรามองว่าน่าจะได้ทำกำไรกันนะครับผม
ค่ะ
เอ่อ ตอนนี้เนี่ยคนที่มีอยู่ทำยังไงนะ ถือ short อยู่ สมมติถือ short อยู่นะครับ ก็คือ อย่าเบรกหนึ่งหนึ่งสามขึ้นไปนะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบสาม เหรียญถ้าเบรกขึ้นไปเนี่ยจะต้องทำอะไรรอบสั้นนะครับก็คือล็อกล็อกหน้า short ไว้นะครับ
ค่ะ
แต่ถ้ายังไม่เบรกขึ้นมาเนี่ยนะครับเทรนยังเป็นลงต่อนะครับ
อ๋อ ก็มองลักษณะนี้
ก็ดูที่ ครับก็ลงไปที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย อีกรอบหนึ่งกับบริเวณ หนึ่งพันเก้าสิบ นะครับผมให้น้ำหนักเป็นเทรนขาลงอยู่สำหรับทองคำครับ
อืม ทองคำเนาะ
ครับผม
ขาลงนะขาลง
ครับผมครับ
อ่ะ นิดหนึ่งตัว DEMCO นี่กรภัทรมองว่าไอตัว Wind Energy จบแล้วมันจะเป็นตัวที่บวกอะ DEMCO ตรงเลยใช่ไหมฮะตอนนี้
บวกตรงครับบวกตรงครับ
อืมก็รอ
แล้วก็ราคาหุ้นน่าจะเริ่มค่อยๆ outperform ขึ้นมานะครับเพราะ
ค่ะ
DEMCO เนี่ยไปดู backlog ในมือนะครับคือทุกคนต้องให้สนใจแล้วแหละนะครับทุกคนสนใจประเด็นนี้มากกว่านะครับเพราะเรื่อง
ใช่มันจบไปแล้วอืม
earning อะไรทุกคนรู้แล้วว่ากำไร คิว สาม คิว สี่ ก็จะดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ
ค่ะ
แต่ทุกคนมองเรื่องประเด็นนี้มาก่อนเอ๊ะเมื่อไหร่จะเข้ามา listed ได้เพราะ listed เข้ามาเนี่ยเอ่อมันหมายถึงโอกาสในการเติบโตในการสร้างโรงไฟฟ้านะครับให้กับตัว DEMCO ให้กับตัว
ค่ะพลังงานลม
Wind Energy อีกอะไรเงี้ยนะครับผมเป็น upside ที่ก็สุด
คือเขาไม่ได้รายได้จากการสร้างโรงไฟฟ้าจากวินเลยนะ
ครับผมครับ
แต่เขาถือหุ้นแค่ สี่เปอร์เซ็นต์ เองนะ
ครับถึงแค่สี่เปอร์เซ็นต์ครับเป็นประเด็นที่มันเป็นเหมือนกับ uncertainty ที่คนแบบเมื่อไหร่มันจะเคลียร์อะไรเงี้ยนะครับ
อ๋อ รอ รอข่าว
เพราะตอนนั้นเดอร์จำได้เนี่ยตอนที่สลิงขาดของตัว DEMCO รอบก่อนก็ประเด็นนี้เองนะครับ
ตัววิน
จริงๆอย่างที่เราบอกไปว่าก็ไม่ได้ถือเยอะนะประมาณสี่เปอร์เซ็นต์
อืม ใช่
อืมครับแต่ว่าพอเกิดเหตุก็
โดนซะเลย
กดลงมาเยอะแต่พอเรื่องนี้ถ้ามันเคลียร์เนี่ยราคาหุ้นควรจะ outperform กลับขึ้นไปนะครับ
เออพอพอพอระบุว่าถึงหุ้นใน Wind Energy แค่ สี่เปอร์เซ็นต์ เองก็ไม่ได้เยอะ แต่ว่ารายได้หลักก็คือก่อสร้างให้ Wind Energy
ใช่เป็น potential upside ตรงนั้นไปนะครับแล้วก็การเข้ามาก็จะได้
อืม อ่าอ่าถ้าถ้า
portion ประโยชน์ส่วนหนึ่งด้วยที่ถืออยู่นะครับ
อ๋อได้ได้
ครับ
ค่ะ ขอบคุณนะฮะ
ครับผม สวัสดีครับ
ค่ะนั่นก็เป็น